กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Phasmophobia และวันนี้ผมพาเพื่อนของผมมาด้วยหนึ่งคน สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเลย
เออสวัสดีครับผมโคโค่นะครับ
โอเค แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม
อ่า
Phasmophobia ซึ่งเราจะไปล่าท้าผีกันครับ เป็นยังไงเราไปดูกันเลย
อ่าฮะ
ตอนนี้เราอยู่ในเกมแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ของเรา เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างวันนี้
เราก็จะมี อันนี้
ไฟฉาย ไฟฉาย อันนี้
โปรเจคเตอร์ นี่เอาไว้ฉายผี
dot dot ฉายผี อันนี้อะไร
ไหนไหนไหน
EMF EMF
นี่เอาไว้แบบ
มิเตอร์วัดผี
ดูแบบขึ้น เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
เรามีอะไร สมุดโน้ต วิทยุ เทอร์โมมิเตอร์ UV แล้วก็กล้องวิดีโอ โอเค มา ผีชื่ออะไร ผีชื่อ
เอ่อ
แจ็คแฮร์ริส
แจ็คแฮร์ริ
ต อบก็ต่อเมื่อ มีคนอยู่คนเดียว
แสดง
quest มีอะไร
ฮะ
ตัวจับผีด้วย EMP ถ่ายรูปผีให้ได้อ๋อกล้องยังไม่ซื้อไม่เป็นไร แล้วก็ โอ้ เจอ ghost event ส่วน
ตอบ
กล่องไฟอยู่ห้องใต้ดิน พร้อมแล้วไปเลยไหม
อืม
ไปเลยไหม
มามา ไปเลยไปเลย
ไป
อะไรนะตอบเมื่อคนอยู่คนเดียว
ใช่ ไป
คือยังไง
ต้องมีคน
คือแบบ
มันจะตอบสนอง
เวลา
ต้องอยู่ในบ้านคนเดียว
อ๋อ
ไป เดี๋ยวเรา
เหงาดิ แป๊บนึงขอเอาไฟฉายก่อนเอ้ยเฮ้ยไฟฉายก่อน
ไปฉายเมียนเดียว
เมียเดียว
ใช่จ้ะ
อ่า
ลืมซื้อมา ลืมใส่มา
อือฮึ
อุ๊บซ่อม โอเค เปิดไฟเลย
เปิดไฟเลย วิสวิตอยู่ไหนวะหาไม่เจอ เอาดินี่นี่
มาเอา EMF ตรวจหาผีกัน มิเตอร์วัดผี เดี๋ยวเราดูทีละห้อง
ตอนนี้ยัง หาไม่เจอ
ไม่เจอ เงียบ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล Are you hear me?
ไม่มี
ผีไม่ตอบ
มี ไม่มีฮะ ลองไปเช็ค
Response.
Response.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับตัวผมเองจากอนาคต ผมมีความลับจะมาบอกครับเนื่องจากตานี้ มันไม่มีเหี้ยอะไรเลยผมขอข้ามไปตอนจบเลยแล้วกันครับได้ยินไหม
อะไร
ประตูเปิด
นี่เออ
เฮ้ย
ประตูไหน
ของหล่นห้องนี้แหละน้ำเปิด EMF 5 ติ๊ก EMF 5 ติ๊ก EMF 5
โอ้ แต่ไม่มีรอยนะไม่มีมือเลย
อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอกตอนนี้อยู่นอกอยู่ตรงนี้อยู่ตรง นี่ตรงประตูเลย ออก
มันหนึ่งฉายดอทไม่เจอดอทไม่เจอ
ทิ้งสมุดคุยกับมันให้มันเขียนดิให้มันเขียนเฮ้ยเขี
อ่า
ยนว่า
โอเค
อะไร
เขียนว่าอะไร
อะไรอ่านไม่ออก
มันเขียนอะไรอ่ะ
เขียนแต่อ่านไม่ออกแต่ถือว่าเขียนนั้นติ๊กติ๊ก ghost writing spirit confirm ไม่วิ่งอีกแล้วโดนหลอก
ลืม ล้อหลอกเก่งนะเราอะ
มันต่างกับ spirit ยังไงวะ มาดู
ตอบสนองต่อทุกคน
Daniel Shipman
<laughs>
Quest
แดเนียล
ค่าสติน้อยกว่าถ่ายภาพมีใครอยากถ่ายภาพผีไหมมีกล้องแล้วซื้อกล้องมาแล้วมีใครอยากถ่ายภาพผีไหม
โอ้โห ต้องแบบขายตอนแบบมันวิ่งไล่เหรอ
ต้องแบบโผล่มาพอดีเนี่ยโพลารอยด์เลย โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ถ่ายอยากถ่ายเหรอ
แมวแมว
ไม่เอาด้วย
วิ่งวิ่งหนี
อยู่กาลาด ซัดเลยจ้า
เดี๋ยวรอเปิดไฟตรงนี้เลยกันนะ ไฟฉาย ซ่อมยัง
อ๋อนั้นกองของทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน
อ่ะเอาเลย อือฮึ
ไปกลับวิ่งกลับไปหยิบของ หยิบให้เยอะที่สุดแล้วไปโยนทิ้งไว้กลางบ้านก่อน เดี๋ยวเวลา set up อยู่1 นาที เอา UV temperature ไป หยิบมาให้ได้เยอะที่สุดแล้วไปโยน
หนังสือแล้วก็ กล้อง ตัวละครนี่เป็นแบบโรคปอดแหกไม่ใช่ปอดแหกดิ
โลหอบหื่นวิ่งนิดเดียวหอบ
เออ วิ่งวิ่งนิดเดียวเหนื่อยละ
เฮ้ย activity เด้งด้วยตอนเราเดินไปหยิบของ เซตกล้องไหมมีใครถือกล้องไหมเซตกล้องไว้ตรงทางเดินเลย
ตรงไอ้นี่นะตรงหน้าทีวี
วางไว้เลย อีก10 วิ10
อ่า
9 8
เฮ้ยไฟ
7 6 5 4ถือกล้องไว้3 2 1 0หมดเวลา set up ผี spawn แล้วไป
วางกล้องไว้ละไม่รู้เปิดยัง
เดี๋ยวถือโพลารอยด์เดี๋ยว capture photo ขอดูหน่อยสิ EMF EMF เปิด
เอา เอาดอทมาจาก
เฮ้ยประตูเปิด
ประตูเปิด
ประตูอะไรเปิด ได้ยินมั้ย มันเดินแตะประตูไหนเอ่ย
ต้นนะทำไมมันเก็บดอทไม่ได้วะ
ของเต็มอ่ะ
เอาเก็บแล้ว
อ๋อ
เอาเก็บไม่ได้อ๋อเนี่ย
เอานั้นเราเอา EMF สแกนก่อนไหม มาเอา
อืม
EMF สแกน ห้องครัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถ
ลงรถ เดี๋ยวขอโพลารอยด์แชะ ได้ไหม
อ่า
เฮ้ยกระดูกขอถ่ายภาพกระดูก
กลกกเชิงกลาง
ห้องกบเชิงกลาง
ไม่ใช่ ที่เรียนมามั่วหมด
ปิดรถได้ไหม มันมีกุญแจรถไหม
เจ้าของบ้าน ไม่ทิ้ง แถวนี้ไม่เปล่าไม่มีหรอก
นั้นเอาของมากองในห้องนี้ เอา UV ไหม UV เอาสมุดโน้ตเดี๋ยวเอาสมุดโน้ตไป
อืม
โอ้ของเต็ม
เอ้ยถ้าวางดักมันจะได้ไหมวางไอ้เนี่ยแล้วก็ฉีดตรงนี้เลยกลางห้องไปเลย
ปิดรถไง F
ก็
มันปิดได้นะต้องหากุญแจรถมั้ง เฮ้ย ไอ
เนาะ
เชฟตุ๊กตา ดูสิ
ตุ๊กตา
วูดู <laughs> วูดูดอถ่ายรูปไว้เลย
ได้เลย อ่า
ปิดไม่ได้
เฮ้ย
ประตูเปิดเอา
อะไรอ่ะ
UV ส่อง
เมื่อกี้มันเหมือนแบบมีมือจับตรงนี้ได้ปะ
ใช่เหรอ
ตรงเนี้ย
ไปเอากุญแจรถไหมกุญแจรถมัน
เจ้าของบ้านไม่ทิ้งไว้ไหนหรอ <laughs> ผมไม่อยู่แหละ
เนี่ยกุญแจ
ตอนนี้ยังไม่
นี่ไงกุญแจรถอยู่นี่กุญแจรถอยู่นี่
เดินถอย
ใช่ไหม เนี่ยกุญแจรถหยิบแล้วลองไปปิดดู ไม่ดับเว้ย น่ากลัวจัด
ก็ไฟกระพริบ ลองคุยกับมันดูไหมเผื่อแบบมันกำลังเล่นตลกอะไรตรงนี้อยู่
ได้ แต่ EMF ไม่ติดแล้วนะ
ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินเปล่า
EMF ไม่มีแล้วนะ เดินไป
แล้วถ้ามีจุดสีแดงคืออะไรแบบจุดสีแดงอ่ะขึ้นอีกฝั่ง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแค่เรดิโอแบบเพื่อนพูดเฉยๆอันนั้นเพื่อนพูด
เดี๋ยวใช่ปะ อ๋อ ตอนนี้ตั้งกล้องอยู่เหรอแป๊บนึงนะ
เอาไงดีเราตันแล้ว นั้นน่าจะห้องนี้แหละ
อ่า
เต็น
เดี๋ยวลอง
เฮ้ย3 ดาวหมดเลยรูปถ่ายของดีเลย รวย มีอะไรอะ Spirit Box ไหม วิ่ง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 ออกจากกระดาษออกจากกระดาษผีป่ะ <laughs> น่าจะโผล่มาให้เราถ่ายภาพเฉยๆแต่ฟิล์มกล้องหมดแล้ว เชฟ เอาไงดี ได้ยินติ๊กไฟ2ที ฮะ ได้ยินไหมได้ยินไหมครับได้ยินติ๊กไฟ2ที ยินไหมครับ
ดีป่ะดีป่ะ
ได้ยิน
ได้ยินได้ยินได้ยิน
กู Discord เราพังเหรอวะหรือยังไง
ต้องเปิดไมค์เหมือนกันเหรอ <laughs> Discord ฟัง
ทำไม Discord พังวะ กูงงเลยทำไมแชปไม่ตอบกู วิทยุในเกมได้ยินปะกดดิ
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินได้ยินไหม
ได้ยินชัดเจนได้ยินชัดเจน โอเค
อ่า
เรามาคุยในเกมมันเปลี่ยนแผน กูอยากให้มึงย้ายกล้องไปที่กาลาด
โอเคโอเค
เอาล่ะแชปเราจะย้ายกล้องไปที่กาลาดกัน เหมือนมันปิดไฟเองครับ ติดตั้งกล้องยังครับ โอเคเราปิดไฟแล้วกลับไปดูที่รถเรากัน เจออะไรไหม นั่น Ghost Orb หรือเปล่า Ghost Orb Ghost Orb ได้ยินไหมได้ยินพูดด้วย
ได้ยินได้ยินเมื่อกี้ลืมเปิด
โอเคเราค้นพบ Ghost Orb
เราค้นพบ ghost orb แล้วนะ
Ghost Orb ชัดเจนว่าเหลือแค่2ตัวแล้วตอนนี้
<laughs> มันเหลือไลจูกับ
มานั่งอ่านกันดีกว่า
ไลจูกับ
ขอย้ำกูหยิบกุญแจรถแล้วกูจะไปปิดรถ
เอาไอ้ดอทอะเท่าที่เคยสาแล้วมันยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลยเหรอ
ว่าแต่มันอยู่ไหน
ดับปิดรถให้แล้วมันปิดไฟมันปิดไฟ แชปได้ยินแล้วตอบด้วย
ว่า
ขอดอทหน่อย
ดอทหายดอทหาย
ทราบ เจอกันที่กาลาดเจอกันที่กาลาดก่อน
มาละมาละ
เจอดอทหายเหรอ
ใช่ใช่ วางไว้ตรงทีวีมันหายไปไหนไม่รู้
เดินหาดู
เหมือนมันบั๊กมั้ง
โอ้ย ไลจู confirm ไลจู confirm ถอนทับถอนทับถอยทับถอยทับ tactical retreat คิดว่าชัวร์ไหมทีวีเด้งขนาดนี้เครื่องใช้ไฟฟ้า กดเปิดไฟด้วย
น่าจะได้ <laughs> น่าจะชัวร์อยู่
น่าจะใช่งั้นเอาเลย RNG ถูกเอ้ยถูก เดาถูก ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ ถ้าใครชอบไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ